เวลาที่เราพูดถึงคำว่ากตัญญู สิ่งแรกที่เรานึกถึงเลย มักจะนึกถึงบุพการีก่อน หรือในบางครั้งเป็นสิ่งเดียวที่คนบางคนนึกถึง แต่จริงๆแล้วความกตัญญูนั้นคือการที่เราสำนึกรู้คุณในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ ร่างกายของเรา หรือว่าสิ่งของ สิ่งของที่เราใช้สอยอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นยางลบ ดินสอ ปากกา หรือแม้กระทั่งสกินแคร์ อาหารที่เรากิน เตียงที่เรานอน หากเราฝึกตัวเองให้มองเห็นคุณค่าของสิ่งรอบๆตัวได้ เราจะเห็นได้ว่าที่จริงแล้วนั้นเราโชคดีมาตลอด จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้จำเป็นเลย ที่จะต้องเป็นคนในบ้านหรือคนในครอบครัวเท่านั้นที่เราจะต้องรู้สึกกตัญญู ที่จริงแล้วคุณจะขอบคุณอะไรก็ได้ ขอแค่คุณรู้สึกขอบคุณสำนึกรู้คุณมันได้จริงๆ โดยที่คุณไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจ ฝึกที่จะกตัญญูและรู้สึกขอบคุณในสิ่งต่างๆ แล้วคุณก็จะพบว่ามีสิ่งที่คุณอยากขอบคุณในชีวิตของคุณอีกมาก